เคลียร์กูไปเคลียร์บอร์ดมึงอาร์ตี้ไปเพื่อนหน่อยเสียวเสียวตูดชิบหายเหี้ย
แป๊บนึง ไปเลย ผมขอนะขอตังค์
เอา โอเคถอดเท่ากับ มันรับไปแล้วเอาเลย ช่วยกูหน่อยช่วยคอยแน่
ไม่ได้แล้ว ลองแม่จ๋าช่วยหนูด้วยเอาเลยเหรอ
คนที่อะไรเลยแม่จ๋า มันบินข้ามข้ามนี้ได้นะถ้าบินข้ามไม่ได้ก็ได้ มันสายตีอ่ะมันตีกับมึงอ่ะ
แล้วไง แล้วยังไง
แล้วไงป่ากลัวแล้วไง
มาเอาแอซิดแล้วก็ไป
อาร์ตี้ เราเจอป่าที่ดีแล้ว แล้วพวกมึงบินตามก่อน เอาเอาเร็วเอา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 เลยเอาเร็วแทงให้ไหมเอาแทงไปได้เลย
ไม่ได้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 หมดแล้ว เอ้ยมันร้องไม่ไม่ต้องอันติก็ได้พี่เอ้ยไม่ต้องแฟดก็ได้เบา
ไอ้เหี้ยแรงมันแรง มันแรงไปล่ะ
เบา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 
มันสโลหรือมันอะไรเอฟเฟกต์นะ
มันสโล นิดเดียว
อ๋อป้อมหนึ่งทีสำหรับกูไอ้เหี้ย อะไรมันอ่ะ
บ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่ก่อนไอ้เหี้ย วายมังกรน้อย
เฮ้ย มันมีคนมาเมื่อกี้เห็นเต็มๆเห็นไหมล่ะ
มีอันติมีอันติ
มันเดินแต่ละ
อืม
นี่ อย่าตีตัวข้างหลังเดี๋ยวผมเอาสแต็กสองอัน อย่าตีตัวนี้ด้วยสแต็กมันสองอัน เฮ้ยอันเดียวนี่อะไรยอ ทำไมให้อันเดียวเองอ่ะใจร้ายจัง กูก็เก็บสแต็กมึงได้เหมือนกันนะ กูก็เก็บสแต็กมึงได้เหมือนกันนะ เห็นไหมล่ะแรงไหมล่ะ เก็บสแต็กสามอันรวด เก็บสแต็กสามอันรวด เลยง่ายเลย เฮ้ย เหมือนกดท่าท่าสามแล้ว เละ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 เห็นไหมล่ะ
โดนน้ำแตกตายจมน้ำตายสัส
เราสู้ได้ บอกแล้วให้เชื่อ
ดูได้ถ้าป่าไม่มา
มาดิ มาเลยไม่กลัวละ
บอกพี่เก่ง
ร้องไห้ทำไมร้องไห้กับพ่อมึงเหรอเอ้ยคีบคีบ ไม่แคร์
กลับไหม
ไม่กลับ
เสียวนะ
เดี๋ยวนะ
กลับแล้ว
พ่นไฟจะเพิ่มฟูมานาเออเพิ่ม ผมอยากกดอันติเล่นได้ไหม แม่จ๋า นี่
เจ็บไม่ใช่อะไรกลัวเจ็บ มึงกดเล่นดันเสือกมีตัวเข้า
เออ
<laughs> เดินเข้าหา
เข้านักพ่นไฟ โอ๊ตเพราะผมไปเล่นเอสเดียบ่อยแล้วยิงแรงเกิน แต่แต่กูหายเม็ด
โอ้
พี่
เอาไอ้เหี้ยเอาเอาแล้วมึงบินสวนกันเหรอโอ้
ใช่ ของกู เฮ้ยแล้วเสียงดังเกินครับมาจะด่าไหมเนี่ย
ไกลแล้วไกลแล้ว
อุ้ยสแต็กพี่ดูนี่พี่ดูนี่
ใกล้ชิบหายไว ร้อยสามสิบแล้วอ่ะ แต่มันเท่าไหร่
กูกลัวมึงที่ไหน กูกลัวมึงที่ไหนล่ะ
ตัวปลอมเหรอไอ้สัตว์
ตัวปลอมเหรอนี่กูตัวจริงจ้าหนู
ได้แล้ว คู่ดาวไหมถ้าบิน ดาวนานไหมไม่ใช่พูดคุณเอาไหมพูดดิ
สิบกว่าวิ
ดาวนานอยู่ จบ
ระวังตัวแตกเลยเห็นไหมล่ะแรงไหมล่ะ กูเก็บ stack จากกล่องเฮ้ย
กูเนี่ย
เก็บ stack จากกล่อง
เฮ้ยอาร์ตี้อาร์ตี้อาร์ตี้ตี้ตี้
ไปอยู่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 
เอา โอ้ยควาย
แม่จ๋า หุยแรงจัง แม่จ๋าสโลเฮ้ยตัวจริงเฮ้ยตัวอีมิลิโอ
ไม่ใช่นิโกะ
เออ นิโคนิโคนิโค
มิโอไม่ใช่จ้า นิโกะ
ของฉันจ้าดู stack นะบ้า บ้า โอ้ยเหี้ย แม่งเลยกูก็เดินชิวใช่ แฟดจริงเหรอ บ้าแล้ว
ไม่
เออจะพูดทำไมเดี๋ยวให้จริงทำไงอ่ะ
ก็หอมทีเนี่ยแล้วก็ไม่น่าเลย
แม่จ๋าหนูไปช่วยแล้ว
หอมหาย
อุ้ย
โอ้ โอเคไล่ไม่จบ
เห็นไหมล่ะ เอสซิ
ออกจบ
เอสซิช่ำๆแม่จ๋าหนูไม่ช่วยแล้ว คลิปกูกับพ่อ
กูคนติ๊กพ่อ
เอ้ย
Oh, Camera sounds so fun. Can we go now?
พ่อจ๋า เออแม่นี่วะ แม่จ๋าเอ้ย มึงจะมารอเล่นอะไรนะเล่นกับกูนะ คิดว่ามึงได้ รอบหนึ่งแล้วมึงจะได้อีกเหรอ
กูเสียวเหลือเกินกับไอ้เนี่ย
เอ้ย
อาร์ตี้พี่กำลังไป
ตัวนี้ตัวปลอม อุ้ยเกือบได้อีนู้นด้วย
ลองให้อีกรอบไหม
ต้องมีต้องมี support ตัว buff เล่นง่ายเลยบอกแค่นี้เลย
นี่ไง พี่มี skill เนี้ย
เฮ้ยมันร้องร้องไห้ ร้องไห้อ่ะแม่มึงร้องไห้อ่ะแม่มึงร้องไห้อ่ะแม่มึง เดี๋ยวให้บูนะเดี๋ยวให้บูนะอ้าวบูไม่มี คือจะ stack ฉันจะเต็มละ
เลือดเขาไปแล้วเรา
คือเลิศเกินอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยากร้องไห้อยากร้องไห้อยากร้องเอาเร็ว
หลังมาอาร์ตี้
ร้องไห้หาแม่
ตัวปลอมตัวจริงแล้วนะ
ตัวจริงตัวปลอมตาย
อุ้ย อาร์ตี้
เอา
ในตัวจริงนี่เคีย
พ่อมาแล้ว แม่มาแล้วแม่บอกว่าแม่บอกว่าบอกแน่แน่แน่รีบมาแม่บอกว่าแม่บอกว่า
นี่
เฮ้ยใครเฟด
ลางไง
บ้า
แดกเข้าไปมึงละมึงชาโคอยู่นะยังอยู่นะ
ไม่แคร์ค่ะ ไม่แคร์นะบอกเลยนะ
นั่นไง หลังดอกไหมมึง
แม่บอกว่าแม่บอกว่าเห็นไหมล่ะ พี่ผมไม่แคร์ I don't care
แต่มึงก็ตายมึงมีค่าหัวอาร์ตี้ตั้งห้าร้อยบวกสามร้อยตั้ง แปดร้อยอ่ะ
I don't care Boston I don't care you dead A
แต่มึงต้องแคร์กูค่า
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
ตีพี่อยู่บนพี่ไม่ได้เข้าไปตีพี่อยู่ไกล ตีบินขึ้นมาได้ไหม
โอ้ยบินไม่ได้โดนล็อกโดนมอร์กาน่าล็อก
ตีตายเลย ตีมึงโง่เหี้ย
นี่นี่
ต้องเกิด
เอ้ยอะไรอะแกแฟดเอ้ยอะไรอะ เออ
รอแป๊บนึงน่าจะมาเอาเฮ้ย
แม่บอกว่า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 แม่แม่บอกว่า แม่บอกว่า ก็บอกแล้วแม่บอกว่า
Aw, I like you.
คือแรงเกินอะ จะหยุดยัง
I'm so hungry I could eat a whole bunch of prawns. Fine.
แม่บอกว่าอย่าตีไม่ต้องตีตั้งพ่อมา ช่างแม่ เป็นไงล่ะ
ต้นเกมแก๊งกูนะเหี้ย ให้เกียรติ
ยิงโอ้เล่นไกลเวอร์ <laughs> skill หนึ่งไกลเวอร์
กดบ้านแม่ง
แล้ว skill หนึ่งกด ได้ป้อมโดนป้อมได้ด้วยเลิศเกิน
โอรันบ้านใหม่เรามั้งเอาแปะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยโดนล้อมโดนล้อมป้อม
อือ ทำไมมันมีปัญหาอะไร แม่บอกว่าเอา
เดี๋ยวนะกูวิ่งไปไหนก่อนวิ่งออกนอกเอ้ยเอาเหี้ยกูวิ่งออกมาทำไมกูก็บอกว่าวิ่งตัวเองวิ่งไปไหน
เฮ้ย
วิ่งไปไหนก่อน จบ เก่งกับซับแบบ
โอ้ยมันเล่นตาแรกมันเก่งเกินอันนี้
ซับดีเว้ยซับมึงไม่ได้เก่ง
เว้ย เอาลง YouTube เลยดีไหม
เอาเลย
ลองเล่นสายนี้ดูสิ มุนามานา
But my human friend named me
น่าจะแรงเหมือนกัน
ถ้าไม่แรงก็ได้มานาแบบใช้ skill แบบจุก
ออกเทียมาเล่นง่ายและยาวใช่เลนอะ
Flame? <laughs> I was born to rule them all.
อะไรของมึง อุ้ยเฮียโรตีไม่ทันไอ้สัตว์ มันนานหมดมาหมดสู้ๆเออไปทีนึง เออตายในป้อมไหม
เออ เออ เสียมังกรตาย
เฮ้ย ตายได้
<laughs> เสียมังกรตาย
หวาน
เล่น
เดี๋ยวนะ ตอนนี้นะเดี๋ยวเย็บแล้ว
skill พลาดนี่
ไป
skill พลาดนี่ skill พลาดนี่ พี่เอามาก่อนเอามาก่อน
มึงดูเห็นกูเดินเข้าหาเหรอ
เอ้ยสักไอ้เหี้ยดาร์คฮาเวท
ไม่น่าโลภ น่าโลภเลย
ดาร์คฮาเวทแรงเกิน
ไม่ติดแล้ว
สวยมาก
ว่าไงต่อก็ดูกันต่อไป
มีเห็ดอะ
มีคนตี โดนนะ
สวย อยู่คนเดียวมันอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยอย่าเบียด บอดก่อน แค่นั้นแหละ
Oh boy, dinner's ready.
พี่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  เอาได้ปะ
ไปเลยไปเลย แต่อย่าไปหาไปกูสิอย่าไปกูออกไปจากกูทำไม
สวยมาก ตาย
จบ
ไม่ได้ไม่ได้
ตอนนี้
มี skill อะไรปะ
โอ้ยไม่โดน เขินเลยไปต่อ ไป เฮ้ยมันไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอ้ยผิวมากตอนนี้เล่นสองเกมเองแล้ว เอ้ยเหี้ยตกใจ โดนอีกแล้ว
แล้วมึงจะไปทำมะเขือพวงอะไรครับ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ
ไม่รู้กูกลับแล้วไอ้เหี้ยใครทำไม่รู้เป็นไงคนมาที่มึงแข่งกัน โดนด้วย
โดนเหรอ
โดนก็เอามึงดูไม่ออกอีกแล้วว่าโดนไม่โดน
เล่นยังไงเล่นมันทำไม มันมีคนอยู่นะเมื่อกี้
อ่ะไป โอ้
สโลให้ โอ๊ยอีเหี้ย
เอาครับ
อีเวนนั่นมา
My best friend Marino used to tell me all sorts
อาร์ตี้พี่อยู่พี่จะไปมึง
one about the kingdom of ghosts.
อาร์ตี้นำมึงนำไปแล้วน่ะ
โอ๊ยแล้วโดนดีสกิล
นำไป เอออาร์ตี้อาร์ตี้เออ
พี่กดแล้วมันตามผม
เสร็จแล้ว
โอ๊ยกูรอด อ้าว โอ้ยตอนนี้ไม่โหดเลยตอนที่แล้วโหดกว่าอีก
แต่คนโหดอยู่โน่น
ลองหาเมม
มึงอะลองหาแม่มึงหาแม่มึงมาเนี่ย
ไม่มันมันอันติมันจะร้องไห้มันจะร้องไง อุ้ยนี่ไงสแต็ก เอ้ยเอ้ย อี ร้องไห้หาแม่ เฮ้ยแรงมาก ร้องไห้หาแม่ เฮ้ย ร้องไห้หาแม่เอา ชนะแล้วเย่ ร้องไห้หาแม่ คือเก่งเกินอะเอาจริงๆปะเอา เล่นตาแรกก็เก่งเลยอะ
ซับดีมึง
ไม่เกี่ยว